สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเที่ยวล่องแก่งนะครับเด้อ ล่องแก่งแจ้งตาดไซ เห็นว่าสวยงามว่าซั่นว่า คนมาเที่ยว ผู้ใดมาเที่ยวก็ติดใจครับ ตั้งอยู่ในเขตตำบลโนนทองนะครับเด้อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันงาม มันร่มรื่น มันเย็น สมคำเล่าลือบ่ครับ พร้อมแล้วครับ ไปกันเลยครับ ผมว่านี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เอ๊ะ มันเข้าไปอีก 1 กิโล ล่องแก่ง อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ถึงบ้านตาดไซนะครับ ยังไม่ถึงบ้านตาดไซ อันนี้มันหาด คงจะเป็นหาดส่วนตัวของเขานะครับผม เดี๋ยวเราไปที่บ้านแจ้งตาดไซนะครับ ไปท่องเที่ยวกัน อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ บ้านแจ้งตาดไซ บ้านแจ้งตาดไซ เดี๋ยวเราไปถามชาวบ้านเขาดูนะครับว่า ที่เขาล่องแก่งกันมันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมา อันนี้ลำน้ำตรงนี้แหละครับผม ลำน้ำสายเดียวกันนี่แหละ ที่ว่าเขาล่องแก่งกัน อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปถามเขาดู ไปถามชาวบ้านแถวนั้นดู เขาก็แนะนำมา ก็เลยไปเจอนะครับ น้องเขาเล่นน้ำครับผม มันย่างขึ้นไปได้เรื่อยๆ ได้อพี่น้องได้อ เอาย่างขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ไปตามทางไปเบิ่ง เบิ่งหม่องน้ำ แถวนี้เขาก็เล่นน้ำได้หมดนะครับนี่ มีบริการห้องน้ำนำครับผม มีห้องน้ำมีหยังเรียบร้อย เป็นไงครับ สวยงามบ่ นี่ครับ สวยงามอยู่เด้อครับนี่ สวยงามร่มรื่นครับ ร่มรื่น น่ามาเที่ยวครับ นี่แหละครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกที่หนึ่งของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ตำบลโนนทอง ว่างๆ พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับผม มื้อนี้มันเป็นวันธรรมดาครับ วันธรรมดาก็เลยบ่มีคนมาเที่ยว ก็สวยงามอยู่นะครับเนาะ แถวนี้ช่วงเทศกาล ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับผม ถ้าน้ำเขาเปิดนะ ถ้าน้ำเขาเปิดอะ มันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาหลาย คนมาเที่ยว นี่ครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ เพิ่นจะเปิด คนจั่งหลาย แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของอยู่ของกินนะครับ สะพานก็เสียวแท้น่ะ หักบ่เนี่ย คันหักนี่ซวยเลยเด้อ คันหักนี่ซวยเลย ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์ อ๋อ บ่หักครับ บ่หัก ผมก็เพิ่งได้มานี่ครั้งแรกคือกันล่ะครับ มาเบิ่งนี่ โอ้ ก็งามเติบอยู่ พอมาเที่ยวอยู่ครับ มันก็เย็นก็นั่นดีอยู่ บ่ฮ้อนครับ มีฮ่มไม้ฮ่มไหลดีๆ นี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามจริงๆ เอามันสุดหม่องนี้บ่ หม่องเขาให้เล่นน่ะ มันสุดหม่องนี้บ่ หม่องเขาให้เล่นน่ะ ครับ เที่ยวย่างขึ้นมา มาสุดนี่แหละเจ้ อ๋อ ทางเทิงนี่ย่างยากอะเด้ คันไปอะ
มันบ่ค่อยมีทางย่างจ้ะ
อ๋อ มาฮอดนี่แหละเนาะ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> ไปมาเรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศก็น่าเที่ยวอยู่ ร่มรื่น เย็นสบายครับ อันนี้ขนาดบ่ได้ลงเล่นน้ำได้นะครับ ย่างไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อ บรรยากาศเย็นดีอยู่ พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลมาเที่ยวได้ครับผม ที่แน่ๆนี่ มาสงกรานต์นี่บ่ผิดหวังครับ น้ำเขาจะเปิดมา ที่บอกว่าแน่ๆนี่ เพราะว่าสงกรานต์นี่เขาเปิดน้ำ น้ำนี่มันเป็นน้ำเขื่อนครับ ที่เขาเปิด มันจั่งค่อยมีน้ำเล่น ถ้าเขาบ่เปิดน้ำ เราก็บ่มีหม่องเล่นครับ ต้องรอเขื่อนเขาเปิดอย่างเดียวครับผม ถ้าอยากมาก็เช็คเบิ่งนะครับเด้อว่าเขาเปิดเขื่อนบ่ ถ้าเขาเปิดเขื่อนก็มาได้ครับผม มันต้องอาศัยน้ำเขื่อนครับ เทศกาลสงกรานต์นี่เขาเปิดแล้วมาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ มีอาหารการกินเขาขายให้ แล้วราคากับข้าวกับน้ำจะถูกจะแพงนี่ ผมก็บ่รู้นะครับว่ามันสิแพงปานใด เพราะว่าผมก็บ่เคยมาเที่ยวครับผม เดี๋ยวช่วงพุ้นละสงกรานต์เนี่ย ผมจะไปลองไปซื้อเบิ่งว่าเขาบริการอาหารมันสิแพงส่ำใดครับผม หรือว่ามันสิถูก เราก็ตอนนี้ยังบ่คาดเดาครับ คาดเดาบ่ได้ โอเคครับ ขอกำลังใจแหน่เด้อครับ คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเด้อ คอมเมนต์มาเว้ามาคุยมาแนะนำ อยากให้ผมไปเที่ยวหม่องใดไป เดี๋ยวผมจะแล่นไปเบิ่งครับในตำบลโนนทองครับผม